ในคลิปนี้ผมจะมาเอาชีวิตรอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในโลกดาบพิฆาตอสูรที่ถูกเหล่า Italian Brainrot สุดโหดบุก ผมจะกำจัดบอสพวกนี้สำเร็จไหม ก็ไหลแล้วไปดูกันเลย อ่ะโอเคตอนนี้ก็มาอยู่กันในเกมที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมมาฮะแล้วมาเริ่มต้นการเอาชีวิตรอดกันเลยดีกว่านะครับและแน่นอนนะว่าเอาชีวิตรอดเนี่ยก็ต้องตัดไม้ก่อนต้องตัดไม้นะครับผมนะซึ่งเป้าหมายของเราในวันนี้นะครับผมนั่นก็คือการกำจัดเหล่า Italian Brainrot ให้ครบนะครับผมนะซึ่งเราจะต้องใช้พลังของดาบพิฆาตอสูรนั่นเองโอเคตอนนี้คือผมไม่มีอะไรเลยนะครับผมมาตัวเปล่าโดดเดี่ยวเดียวดายนะแล้วต้องรีบทำก่อนที่มันจะค่ำนะครับเพราะว่าค่ำเนี่ยคือนอกจากไอ้เจ้าพวก brainrot อ่ะมันจะมีอสูรด้วยใช่ไหมเออไอพวกอสูรนี่ก็น่ากลัวนะครับผมมาปรากฏคือผมจะตายเพราะอสูรนี่แหละนะโอเคอุ้ยเนี่ยเจอหมู่บ้านด้วยนะน่ะสวยดีแต่ว่าผมต้องหาอาหารด้วยนะครับอันดับแรกผมขอหาหินก่อนเอาหินก่อนแล้วกันนะมา ขออนุญาตนะครับผมหินสักเล็กน้อยเออแม่งโคตรเป็นคนไม่ดีนะทำอย่างนี้นะเออมันไม่ดีเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะจ๊ะเอาความเร็วก่อนปึ๊บโอเคที่ขุดหินแล้วก็ ปึ๊บปึ๊บโอเคทำที่ความขวาด้วยทำขวาด้วยสวยได้มาแล้วผมนี่ประมาณนี้ประมาณนี้ทีนี้นะครับผมนะเราต้องหาอาหารด้วยซึ่งนี่ไหนก็ไหนๆแล้วผมขุดอาหารตรงนี้เลย โอเคเร็วเร็วก่อนที่ฟ้าจะมืดนะฮะเราต้องอ่าตุนของไว้ก่อนไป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 เอาอีกเอาอีกเออเยอะอยู่นะทำไปเล่นไปไม่เป็นไรเอามาก่อนแล้วกันนะโอเคอุ้ย อะไรอ่ะ เห็นในขวามือปะมันตัวอะไรอ่ะ อ๋อแมวตกใจนะครับผมนะเออ โอเคเอาตรงนี้ก่อนแล้วกันเอาแค่นี้พอก่อนปึ๊บสวยโอเคแล้วก็คราฟเลยปึ๊บนี่อุ้ยโคตรเยอะมามาแล้วก็ปึ๊บนี่แบบนี้เลยนะฮะ โอเคได้แล้วได้แล้วได้แล้วต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้เป็นไงนี่ผมเจอแล้ว อันนั้นมันเจ้าวัวนี่มาวากาศสัตว์น่าอะไรสักอย่างวะโอเคอุ้ยเดี๋ยวเลือดหนึ่งร้อยเลยเหรอทำไมพี่แกโหดจังวะเฮ้ยผมขอเข้าไปบวชหน่อยได้ไหมอ่ะ
La vacca Saturno Saturnita.
โอเค ไงอุ้ยตัวเป็นๆเลยสวัสดีครับพี่สวัสดีครับพี่พี่ตีผมไหมเนี่ยตีผมปะวะไม่ตีนะ
La vacca Saturno Saturnita.
ไม่ตีไม่ตีโอเคอู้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 เดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยผมอุ้ยผมบินผมหมุนโอ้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 มันไม่ง่ายมันไม่ง่ายว่ะรู้แล้วฮะผมว่ามันต้องขังตัวเองแบบนี้มันขังตัวเองแบบนี้เอ้ยอย่าโอ้ยแม่งยังไม่เสร็จเลย
La vacca Saturno Saturnita. Turno Saturnita.
ฮึบโอเคผมนี่ผมล็อกตัวเองแบบนี้เลยแล้วกันฮะมา
Turnita.
ดีพี่ไปทำอะไรผมได้แล้วทำอะไรไม่ได้แล้วเว้ยดีมาดีเวียไปดีว้ายโดนนะครับนะแรงโน้มถ่วงแรงโน้มถ่วงแล้วไงฮะแรงโน้มถ่วงแล้วไงฟาดหมดไม่สนลูกใครนะโอเคตายแล้วนิดเดียวแล้วก็เรียบร้อยเคลียร์แล้วนะครับบูเราเสานะฮะแม่ง เฮ้ยนี่ดีนะเนี่ยผมฉลาดนะฮะเออ โอเคตอนนี้ก็มืดแล้วนะครับผมแล้วมาผมขออสูรสักตัวก่อนนะตอนนี้นะเพราะว่าเรายังไม่มีปลาเลยโอเคมันต้องมีแหละโอเคอุ้ยนี่มี Temple Demon ฮะ Temple Demon เลยเหรอวะโอเคจะจะจะเดมง demon อะไรก็มาเหอะผมให้หมดอะโอเคจากนี้มาแล้ววิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยเชี่ยไม่ใช่ skeleton ตัวอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ skele ตัวอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ skele ใจเย็นใจเย็นใจเย็นมาแล้วก็อึ๊บหนึ่งสองสามนี่ได้แล้วนะคือเราจะต้องใจเย็นฮะนี่มาต้องใจเย็นเราต้องอาศัยความใจเย็นนิดนึงโอเคผมมาแล้วก็จะตายนิดเดียวเดี๋ยวตายแล้วตายไงเก้าอีกเดียวนอกแล้วก็ ไปเลยเจอโดเรียบร้อย yes ได้มาแล้วผมนะนี่อุ้ยได้มาสองอันเลยเว้ยได้มาสองอันเลยโอเคไหนลองสุ่มดาบกันนะขอปานดีๆไหมมาปานดีๆมาโอเคอุ้ยปานอัศนีหรออันนึงอะอุ้ยปานวาลีครับผมนี่อู้ปานวาลีนะสวยดิปานวาลีนะแต่ว่าขอใช้ปานอัศนีก่อนไหนก็ไหนนะมานี่โดนดิโดนดิมามาดีอสูรเนาะอสูรนะตอนนี้ผมผมเป็นนักล่าอสูรแล้วเว้ยชิวมาโอเคเรียบร้อยสวยผมตอนนี้มีสองปานนะโอเคแต่ว่าผมชอบใช้ปานวาลีมากกว่านะตัวนี้ระหว่างนี้ก็ตีอสูรรอแล้วกันมานี่นี่นี่ตบอสูรรอโอเคเว้ยจริง damage แล้วไม่ได้เยอะเลยนะเนี่ยมันไม่ได้เยอะเลยนะมามาดีมาโอ้โหเยอะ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 ไม่แต่ตอนนี้อสูรมันเยอะเกินกับสิบนี่คิดถึงมาไม่ได้เล่นนานนะมาดิมามาอีกนิดนึงยังยังอีนี่พลาดเรียบร้อยอุ้ยสวยโอเคข้างหน้าอุ้ยอะไรเนี่ยนี่มันตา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 ซาฮูระนี่โอ้โหอันนี้เป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะนี่เป็นแบบกาน้ำชาป่ะแต่ขอดูหน้าหน่อยพี่พี่พี่ผมขอดูหน้าหน่อยนี่อุ้ยน่ารักมากเลย นะครับผม
Ta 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 ta. Sahur.
อืมเยี่ยมนะแต่ขอตีหน่อยแล้วกันมานี่โอเคอุ้ยอุ้ยผมตีโคตรแรงอ่ะมาดีมาดีมาดีมาโอ้โหเอาจริงป่ะคือว่าผมใช้มือเปล่ายังตีได้อ่ะ คือแม่งก็ไม่ตายเลยครับนะโอ้โหแม่งเออผมแม่งโกงเกินว่ะไม่ใช่ละไม่ใช่ละหรือว่าถ้ามันกะไว้ไม่แต่ผมคิดว่าผมน่าจะโหดด้วยแหละโอเคตอนนี้ก็เช้าแล้วนะครับผมที่นี้เนี่ยเออตอนนี้ก็ไม่มีอสูรแล้วแต่ว่าเราหาต้องเบลอดแล้วนะฮะว่ามันมีตรงไหนบ้างนี่อุ้ยทำไมผมเจอสองตัวนี้อีกแล้วเนี่ย คือวันๆพี่แกจะไม่มีอะไรทำเลยเหรอฮะ ขอขอตีเจ้านี่หน่อยละกันนะมานี่
Ta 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 ta.
ไอตานี่ตาตานี่มาตาตานี่มามาดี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 มานี่วูเจอหยาดฝนแห่งความเมตตาเข้าไปนอนเลยนะฮะโอเคคือโชคดีนะที่เราได้อาหาร
Sahur.
มาเยอะอุ้ยอุ้ย
Tung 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 sahur.
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ตกใจไอ้ตกใจจริงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวไอ้ตุ๊กตุ๊กมานี่
Tung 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 sahur.
มานี่มันมาดิ เดี๋ยวอุ้ย อุ้ยจะตีเจ็บไหมอ่ะจริงๆตรงนี้มาตกทุงหนอตกตรงพ่อตกตรงใครอุ้ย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 ตุงใครพี่ตุงใครพี่ตุงใครใจเย็นโอเคนี่มานี่นี่เรียบร้อยโอเคอุ้ยได้นี่มาด้วยนะครับผมได้ไม้เบสบอลนะแล้วก็ได้นี่อะไรอ่ะ เป็นเพลงเหรอได้เพลงของตุงตุงด้วยนะอ่าคือมันก็ยังเปิดไม่ได้นะผมต้องมี jukebox อ่ะเดี๋ยวผมไปหา jukebox ดีกว่า โอเคแต่คือตอนนี้มันยังไม่มีไงไปต่อครับผมตัวนี้โอเคอุ้ยข้างหน้ามันปราสาทอุบิยาชิกิป่ะใช่ผมปราสาทอุบิยาชิกิโอเคขออนุญาตเข้าเอา ยังไงขออนุญาตเข้าปึ๊บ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 โอเคสวัสดีคุณอุบิยาชิกิผมมาแล้วไม่มานานมากนะมีใครอยู่ไหมนี่ไงอุ้ย มีท่านคังยะจริงด้วยนะสวัสดีคังยะ เอ่อถ้าผมตีท่านท่านจะโกรธไหม <laughs> โกรธนะฮะถ้าไม่โกรธหรอกแต่ว่าลูกศิษย์น่าจะกระหน่ำนะโอเคช่างมาแล้วกันนะครับทีนี้เนี่ยผมเห็นได้ jukebox อ่ะงั้นไปหา diamond ละหา diamond ดีกว่านะฮะโอเคโอเคไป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 ขอออกไปหา diamond แป๊บนึงนะ
A few moments later.
โอเคผมมาฮะลงไปเลยแล้วกันนะครับผมนี่เจอเหมืองแล้วอือหือช่ำๆนะฮะโอเคอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวผมเจอนี่คาปูชิโน่แอสซาซิโน่อุ้ยแล้วเจอเพชรด้วย
Capu capu cappuccino assassino!
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่คาปูชิโน่แอสซาซิโน่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอออย่าระเบิดนะอย่าระเบิดนะอย่าระเบิด creeper อย่าระเบิดอย่าระเบิดไม่เอาเพชรผมเพชรผมเพชรผมโอเคคาปูชิโน่แอสซาซิโน่นี่ตัวนี้อุ้ยโอ้จะน่ารักอะดูนี่ดูน้องคาปูชิโน่แอสซาซิโน่นะแอสซาซิโน่แอสซาซิโน่แอสซาซิโน่นี่นี่โอเคอู้ได้เพลงมาด้วยนี่แหละนี่แหละอุ้ยได้คาตานะด้วยนะโอเคอุ้ยเอาจริงป่ะคาตานะอันนี้แม่ง damage แม่งแรงกว่าแรงกว่าปานเราอีกนะเนี่ยสิบห้า damage โอ้โหโอเคทีนี้เดี๋ยวนะผมต้องขุดก่อนอันนี้นี่นี่ขอขุดหินเหล็กเอ้ยขุดอันนี้ก่อนนะฮะขุดเหล็กก่อนขุดเหล็กก่อนปึ๊บเอาเหล็กมาเหล็กมาปึ๊บเฮ้ยอะไรเนี่ยอะชวบโอเคเรียบร้อยน่าจะครบแล้วนะมามามาได้เวลาทำวางแบบนี้ปึ๊บโอเคแล้วก็วางแบบนี้ปึ๊บโอเคแล้วก็เผาเลยขออนุญาตเผาเหล็กขออนุญาตเผาเหล็กนะฮะเผาเหล็กเผาเหล็กเลยเผาเหล็กเลยโอเคโอเคผมนี่ได้แล้วนะสวยดีได้แล้วก็ขออนุญาตเก็บเลยนะครับผมนี่โอเคแล้วครับที่ขุดโอเคเรียบร้อยสวยได้ที่ขุดแล้วนะโอเคเพชรมาได้มานี่เรียบร้อยโอ้โหมีมีสองก้อนนะโอเคสองก้อนก็พอแล้วจริงๆเราใช้แค่ก้อนเดียวนะก้อนเดียวนะแล้วก็อุ้ยพอดีเลยไม้หมดพอดีนะนี่ได้จูโบมาแล้วนะโอ้โหแม่งไงเอาสมัยหมดเลยนี่เอาเอาสมัยหมดเลยนะแกเนี่ยสักนิดสักหน่อยนะฮะไหนดูดิคาปูชิโน่เอ้ยของตุงตุงซาฮัวนี่อุ้ยนี่ไงอืมเออเออเออโอ้โหแม่งโคตรมันเพลงมันพอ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 เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์นะแล้วอันนี้ล่ะแล้วถ้าเกิดของคาปูชิโน่ล่ะอืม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 เออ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 ให้มันได้อย่างนี้สิโอเคผมนะอุ้ยนี่ไงเจอแล้วนะครับผมเจ้าอันนี้อะไรเนี่ยปือไอ้เจ้าปัตตปิมนะนี่อุ้ยใจแก่จมูกยาวนะพี่ข โมยแล้ว
Brr brr patapim.
อืมแม่งเสียงต้องเสียงนี้แหละใช่เลยนะต้นฉบับนะโอ เคมา
Brr brr patapim.
ขอตีหน่อยแล้วกันพี่โอเคอุ้ยหนีมาโอ้โหแล้วโอ้โหแล้วไม่รักคาตานะมันแรงมากเลยเนี่ยนี่นะผมใช้คาตานะของคาปูชิโน่เอสซาซิโน่ นะนี่มาดีมาดีโอเคอุปาวาลีซะหน่อยปาวาลีหน่อยนี่เรียบร้อยโอ้โหได้มาแล้วด้วยกับได้เพลงมาด้วยนะมาไหนขอฟังเพลงหน่อยคือตอนนี้ฆ่าทุกตัวจะฟังทุกตัวนะโอเคเออเออยังยังยังอีกปาตาพิมอืม
Brr brr patapim.
เออเออเอออะไรเนี่ยโอเคผมตอนนี้อุ้ยผมมาเขาซากิริแล้วนะครับผมนะโอเคนั่นอะไรอ่ะนั่นใครสู้กันไม่รู้นะผมขอตีนี่ก่อนนี่ผมฟาดอสูรฟาดอสูรด้วยดาบของคาปูชิโน่นะนี่โอ้เข้าทีละเก้าทีละแปดอะเยอะกว่า <laughs> ผมว่าเยอะกว่าดาบลิจิลินอีกนะบอกแล้วไม่ต้องมีนะดาบลิจิลินนะโอเคนี่ใครเนี่ยอันนี้ใครสู้กันอ่ะ โอเคเอาตีกันเองเฉยเลยนะน้องน้องตีกันเองทำไมนะโอเควันนี้อุ้ยมีเกียวเมด้วยเกียวเมสู้กับอะไรอยู่ไม่รู้เหมือนกันนะปึ๊บโอเค โดดขึ้นปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอเคอุ้ย น่าเป็นบาเลริน่าเจอแล้วบาเลริน่าคาปูชิน่าครับผมนะโอ้โหมาเกิดอะไรตรงนี้วะพี่อุ้ยน้องไม่ตีอ่ะน้องไม่ตีผมแต่จุจุอ่ะจุอ่ะจะหนีไปไหนหนีไปไหนน้องโอ้โห สีเลยโคตรแรงนะนี่ให้มันได้อย่างงี้สิโอเคอุ้ยอ๋อข้างหน้าตกใจนะ ใจนะเออพวกเดียวกันพวกเดียวกันใช่ไหมพวกเดียวกันเออพวกเดียวกันนะโอเคทีนี้นะครับผมคิดว่านะถ้าเกิดว่าผมจะหาแบบพวก brainrot ตนอื่นน่ะมันต้องดูแบบสภาพแวดล้อมเลยป่ะเออสมมติถ้าผมจะหาฉลามเนี่ยก็ต้องไปริมแม่น้ำทะเลอะไรอย่างงี้เปล่าไม่รู้เหมือนกันนะมาขอลองดูหน่อยแล้วกันนะข้างหน้าน่าจะมีทะเลอยู่โอเคปึ๊บปึ๊บไปเลยแล้วกันพุ่งไปปึ๊บจูบจูบนี่อุ้ยมีทะเลจริงนะฮะหรือว่ามันอยู่ในทะเลวะไม่น่าครับอุ้ยนี่ไงจริงด้วย เจอแล้วผมนะตาละเลโอตาละล่านะมาโอ้โหเลือดหนึ่งร้อยเลยเหรอฮัลโหลสวัสดีมาครับผมนะเลือดหนึ่งร้อยเลยผมขี่ได้ไหมเนี่ย
Trallallero trallallà.
อุ้ยขี่ได้เลยครับผมนี่ขี่น้องได้นะมาไปกันลูก
Trallallero trallallà.
ลูกไปกันเถอะเฮ้ยแต่ว่าไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ตาละเลโอตาละล่าพี่ขอโทษนะแต่ว่าพี่ต้องทำการทำภารกิจ
Trallallero trallallà.
ทำภารกิจนี่มาตีไปแล้วโอ้โหนะโอ้โหมาฟาดอุ้ยอุ้ยอุ้ยมันกัดอุ้ยมันกัดกัดกัดเหรอกัดเหรอมันก็กัดเจ็บเหมือนกันนะเออมันก็กัดเจ็บเหมือนกันนะโอเคนี้ขอลองใช้ปลาสนีบ้างไหมปลาสนีป
Trallallero trallallà.
ลาสนีกระบวนการที่สอง เอ้ยไม่ใช่ยานี่อุ้ยโดนช็อตไปโดนช็อตไปนี่เขาบอกว่าไอ้ใช้สัตว์น้ำสัตว์น้ำโดนช็อตใช่ไหมแกอยู่ในน้ำไม่เฮ้ยเขาใช้ปลาหน่อยนี่โอเคอู้เรียบร้อย yes แม่งมันก็จะให้ขี่อย่างเดียวเลย รู้สึกเป็นคนใจดีนะโอเคได้เพลงอีกแล้วนะมาฟังเออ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  เออ เออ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 นั่นแหละนะฮะเยี่ยมให้มันได้อย่างนี้แหละนะครับผมโอเคทีนี้เนี่ยผมคิดว่ามันจะเหลืออยู่สองตัวนะครับก็คือเจ้าตัวช้างนะเจ้าลิลิลาลิลากับบอมบาดิโนคอคาดิโนนะที่ผมยังหาไม่เจอนะแต่ว่าข้างหน้านี่เดี๋ยวเดี๋ยวข้างหน้ามีเหมือนเป็นสุสานนะครับผมตรงนี้นี่จริงมันมีอาหารนะแต่ว่าเอ่อคืออาหารแล้วก็เต็มอยู่แล้วอะใช่ไหมขยะใช่ไหมหรือว่ามันอยู่ในป่าวะ ไม่รู้เหมือนกันนะไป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 เออจริงผมก็หามาหลายป่าแล้วใช่ไหมเออแม่งก็ไม่มีนะฮะ ของยากจริงนะฮะโอเค ไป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 งั้นเราออกจากป่าแล้วกันนะในป่าคงไม่มีแล้วมั้งโอเคผมนะก็อุ้ยนี่ไงแล้วก็เจอแล้ว นิวนี่จริงด้วยนะโอ้โหแล้วมันเนียนเพราะมันเป็นสีเขียวเหมือนกันนะสีเขียวเหมือนกันมาดิพี่เดี๋ยวพี่ขอตีหน่อยได้ไหมนี่ตีแล้วอู้หุ้ยเลือดสองร้อยสิบแล้วผมเห็นนะอู้แล้วผมเจ็บเจ็บเจ็บอือหือ
Lirili larila.
อืมลีลีลาจะหนีไปลีลีลาลีลาเหรอลีลีลาลีลาเหรอใช้ปลาแล้วกันนะผมนะนี่มันจะมันๆหน่อยโอเคแบบนี้มากระบวนท่าที่แปด
Lirili larila.
โอ้โหขีดด้วยขีดด้วยแล้วไงกระบวนที่แปดกระบวนที่แปดอือหืออือหือโอ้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 เดี๋ยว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 กระบวนที่สิบ
Lirili larila.
นี่กระแสน้ำข้างมามาดีโอเคอู้อู้เดือดมากเดือดมากเดือดมากโอเคโอเคดิแทนทันเนอร์ดิแทนทันเนอร์โอเคต้องกินต้องกินอาหารกันนะกินอาหารก่อนโอเคมาแล้วก็นี่แหละนี่แหละแล้วก็ขอขอญาตขอญาตพระเดชศึกพระเดชศึกยังนี่
Lirili larila.
เรียบร้อย yes ได้แล้วนะครับนะอู้ได้แคคตัสมาแต่ไม่ได้เพลงนะแหมอะไรเนี่ยโอเคเท่านี้ก็จะเหลือตัวสุดท้ายแล้วนะครับนั่นก็คือบอมบาดิโนคอกโคดิโนนะฮะแม่งเอ้ยผมจะไปหาจากไหนเนี่ยเฮ้ยวันนี้เดินทางมาครับผมยาวๆนะยาวๆแล้วก็เจอโอ้โหเนี่ยเจอชากับวัวบ่อยมากนะแต่ตัวอื่นไม่ค่อยเจอนะจริง หายากมากนะได้ มาเถอะพี่เจอเธอปึ๊บมาปั๊บโอเคอุ้ยนี่ไงเจอแล้ว yes บอมบาดิโนคโคดิโนนะมาโอเคเป็นพี่โจมตีผมเลยเหรอมันตีผมเนี่ยอ๋อยางยางยางมาบินเล่นอยู่บินเล่นอยู่โอเคแล้วผมจะตีมันยังไงอะตอนเนี้ยประเด็นมันจะขึ้นไปตีมันไงโอ้มันตีอู้มันตีแล้วอุ้ยไม่ทันละอืมมันเอาแล้วว่ะมันเปิดก่อนเลยนะโอเคแต่ทีนี้ผมต้องใช้ปลาแล้วผมจะไปจัดการยังไงวะเดี๋ยวนะโอเคผมต้องดูท่ากระโดดก่อนท่ากระโดดฮึบอือหือนี่อ๋อแต่ว่ามันจะมีจังหวะที่มันลงมานะโอเคอู้อู้อู้นี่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 อะไรนะอ่ากระแสน้ำตกกระแสน้ำตกผมว่าน่าจะสูงอยู่มานี่มานี่แกฮึบกระแสน้ำตกนี่อยู่ผมกระโดดโอ้โหก็ เอาดีเอาดีผมกระโดดไปตกถึงที่นะฮะอย่างไม่โอ้ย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 มันฟาดมันฟาดเฮ้ยตอนนี้เหลือสี่สิบแล้วนะสวยดิสวยดิมาผมรอกระบวนให้สิบเลยเดี๋ยวมามาแล้วมาแล้วนี่ฟาดฟาดฟาดโอเคอีกด้านหนึ่งโอเคอุ้ยโดนด้วยโอ้โหเรียบร้อย yes จบแล้วเนี่ยนะครบแล้วนี่โอ้โหได้อะไรเนี่ย ไม่ใช่หรออุ้ยที่ยิงระเบิดนะโอ้มันวันนี้มันนะกดรัวๆอืมอืมอืมนี่มันนะอย่างนี้ก็ฆ่าฟิวอย่างนี้ก็แบบว่าชิลเลยเนี่ย ก็แบบอุ้ยโอ้ยเนี่ยเนี่ยไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไอ้นี่แม่งต้องรักษายันหนึ่งนะนี่โอ้โหแต่แรงนะดีแรงจริงนะนี่นี่นี่ยิงแม่งเลยนะยิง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 เออ โอ้โหโคตรเดือดนะครับนะแล้วก็เมื่อกี้ได้นี่ด้วยได้เพลงด้วยเอ้าไหนฟังเพลงหน่อย เออเออยังมัน เออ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 คือดีเนอะเออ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 โอ้โห โคตรโคตรมันเลยครับนะก็อ่ะโอเคผมก็เรียบร้อยแล้วนะครับภารกิจของเราในวันนี้ก็เสร็จสมบูรณ์นะครับผมฆ่าเรา Italian Brainrot ได้ครบแล้วนะครับผมนะถึงแม้ว่าแบบว่าจะไม่ค่อยได้ใช้พลังของยายบะหน่อยก็เถอะนะครับผมนะก็นะครับผมนะก็สวัสดีผมจะมาซีนะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าเกิดชอบใจอย่าลืมกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมในการคลิปต่อด้วยนะครับผมคิดว่าจะพลาดสวัสดีลาไปก่อนสวัสดีครับผมบายจ้าบ๊ายบาย